สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3 กว่าแล้วนะครับ FC ก็ไปนั่งพัก โอ้ นานนะครับ FC ก็ไป นี่ครับ อยู่บนเขาเนาะ อยู่ฝั่งด้านบ้านกกตูมนะครับ FC นะครับ FC คงจะได้ยินเนาะ เสียงมอไซค์เนาะ เสียงมอไซค์บิ๊กไบค์นะครับ FC เสียงดังมาก ก็บ่าย 3 แล้ว ไป นี่ครับ บรรยากาศเนาะ ช่วงบ่าย 3 นี่ โอ้โห แดดนะครับ FC แต่มันไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอยู่บนหลังเขาเนาะ หาอยู่หากิน นี่ครับ เดินไปตามทาง นี่ครับ เป็นทางเนาะ ก็ไปกับน้องหมา เนี่ย นะครับ สู่ทางใหม่ นี่ จะเป็นป่าทึบ ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ฝนตกมาใบไม้ใบหญ้าก็เขียว ไปดู เดินชมวิว พา FC ชมวิว ชมป่าชมเขา เหนื่อย ถ้าขึ้นเขานะครับ FC เหนื่อยเท่าไหร่ก็ขึ้นเนาะ เพราะว่าใจมันรักนะครับ FC รักบนเขานะครับ FC ขึ้นเขาเนาะ โอ้ ขึ้นวันหนึ่ง พัก 2-3 วันค่อยขึ้นใหม่นะครับ FC เพราะว่าถ้าขึ้นบ่อยก็เหนื่อยเหมือนกันครับ FC ก็ต้องพักไปหาดายหญ้ามัน ดายหญ้ามันแล้วก็มา กลับมาตอนเย็นก็นอนพัก ตื่นเช้ามาก็ไปดายหญ้ามันเนาะ 2 วัน ดายหญ้ามันสัก 2 วัน แล้วก็มาขึ้นเขาเนาะ ไปครับ นี่ครับ ถ้าหันหน้ามาด้านนี้ฝนก็ตก นี่ครับ ก็ไปหาอยู่ถ้ำเนาะ ก็นี่ครับ ไปอยู่ ไม่ไปอยู่ถ้ำแล้ว ไม่ไปอยู่ตรงเหงื่อพินแล้วนะครับ FC ถ้าฝนตกมา ก็ต้องพักอยู่ตรงนี้ครับ FC ก็ไม่นานก็จะถึงเนาะ ถ้าฝนตกนะครับ FC ชมวิวนะครับ FC ไปเรื่อยๆ นะครับ บ่าย 3 แล้ว ใกล้จะถึง 4 โมงแล้วครับ FC มาที่เป็นที่พักสงฆ์เนาะ แต่ไม่มีพระมาอยู่เนาะ นี่ครับ เป็นที่พักสงฆ์ ไม่มีพระมาอยู่บนเขานี้นะครับ FC แต่ก่อนนะมี แต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วครับ FC เพราะว่าฤดูแล้งนี่มันจะไม่มีน้ำดื่ม น้ำกิน น้ำใช้เนาะ ถ้าฤดูฝนนี่จะมีอยู่ตรง ลงไปตรงนี้นะครับ FC ศาลาพัก นี่ครับ ก็เป็นที่พักสงฆ์เนาะ ที่พระท่านเคยพักผ่อน เคยมาเข้าพรรษานะครับ FC ก็ฝนตกก็พักก่อนนะครับ FC เนาะ รอให้ฝนหยุดก็ค่อยไปเนาะ นี่ครับ ถ้าขึ้นเขาวันไหนนะครับ FC ฝนก็ตก วันไหนไม่ขึ้นนี่ไม่ตกนะครับ FC ก็ถ้าลมแรงนี่ครับ FC ไปดูตรงนี้แหละครับ พักอยู่ตรงนี้แหละ นี่ครับ มาบริเวณนี้ก็แต่ก่อนจะมีพระสงฆ์อยู่ แต่ทุกวันไม่มีแล้วครับ FC นี่ครับ ก็เป็น <coughs> ส่วนมากจะเป็นพวกเจ้าหน้าที่เนาะมาพัก เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับ FC มาดูกัน นี่ครับ เป็นที่พักสงฆ์ น้องหมาเห่าอะไรก็ไม่รู้ครับ FC นี่ครับ ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ